คนคนคน
วันนี้ที่โรงเรียนจัดให้มีงาน ร้อยลำนำวัฒนธรรมลูกทุ่งไทยซึ่ง เป็นงานประเพณีที่จัดให้มีขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่จัดให้มีเป็นประจำในงานนี้ก็คือการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งครับ
มาถอดเราเสีย เสียงเป็น สองคนไม่สนใจ ไก่บ้านรุ่งพัน
กิจกรรมอื่นบทบาทของฉุยอาจจะไม่ค่อยมี แต่ว่าในงานแบบนี้เป็นทีของฉุยแล้วครับ
เด็กชายสมาคมตั้งทองครับ เสือป่าและจันครับขอเชิญครับ
ที่ฉุยเขาประกวด ร้องเพลงนี่ เขาอยากประกวดหรือว่าไงครับ
เขาอยากประกวดเองค่ะ เขาอยากประกวดเขาวิ่งไปแล้วเขาก็บอกว่าแม่แม่หนูประกวดร้องเพลงนะ เมื่อวานเนี่ยเขาได้เข้ารอบคัดเลือกเนี่ยด้วยความกรุณาของอาจารย์ด้วยซ้ำ
เหรอครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆเขาต้องการสาวก็เลยมีรอบคัดเลือกเข้ามาติด
ครับ
กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา
เขาก็จะร้องเพลงกระต่ายอ้อนจันทร์
ครับ
เสร็จแล้วพี่ก็บอกว่าเพลงกระต่ายอ้อนจันทร์เนี่ยเวลาเขาร้องแล้วเนี่ยเวลาพี่ฟังแล้วเนี่ยเหมือนพี่ทรมานนะ พี่ทรมาน
<laughs> ยังไงครับ
แบบว่าเขาจะเหมือนร้องแล้วแบบมันเค้นอะ
บุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอ
คือน้ำเสียงเขาดีอักขระเขาชัดเจนฉุยอะแล้วก็ลีลาดีเขามีส่วนดีตรงนี้แต่ว่าพอเขาจะร้องผิดคีย์
อ๋อ ครับ อืม
ร้องผิดคีย์ตลอดเพราะว่าเขาไม่เคยซ้อมกับดนตรีเลย
เขาไม่เคยชินกับการร้องกับดนตรี
ไม่เคยซ้อมกับดนตรีเลย
ลงทุนไปเช่าชุดมาเลยเหรอครับ
ค่ะมันมีหลายอย่างที่ทำให้ต้องเข้าอะนะคะ
ครับ
คือหนึ่งตัวเขาว่าลำลิเกได้
อ๋อ
ค่ะอย่างที่สองเนี่ย
ครับ
เขาร้องเพลงที่ต้องใช้ท่าลิเกค่ะกระต่ายอ้อนจันทร์เนี่ยคนที่ร้องเพลงเนี่ยก็เป็นลิเก
ครับ ดูเหมือนว่าฉุยจะตั้งอกตั้งใจกับ การประกวดครั้งนี้มากเป็นพิเศษนะครับ ดูจากเครื่องทรงองเอวก็รู้แล้วนะครับ นั่นก็เพราะว่าในการประกวดครั้งนี้นะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่มีความหมายกับฉุยมาก เป็นพิเศษครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่าเทพประถมเข้ามาประกวดก็เลยมาตัวไม่จำนะครับ เป็นนักเรียนชั้นม.2 นะครับ ครับและต่อจากนี้จะเป็นผล และผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศในการขับร้องเพลงลูกทุ่งหมอต้นนะครับชาย ครับ เด็กชายธีรพลผู้รับผิด แต่ถูกใจทั้งลีลาทั้งน้ำเสียงของทุกคนนะครับ ครับผมและที่สองนะครับหรือรองชนะเลิศคือ สุรพงษ์ปั้นทองกระต่ายอ้อนจันทร์ครับ กระต่ายสาวดาวรุ่งกระต่ายอ้อนจันทร์นะครับ ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมอต้นชายอีกหนึ่งครั้งครับถือว่าเขา แสดงความสามารถ
ทำไมปีนี้ยายมาดูได้ไง
ก็ขอแม่บอกแม่ไปรับยายมาได้ไหม
อยากให้ยายได้มาดู
เพราะยายเขาอยากมาดูผมร้องเพลง
ทำไมอ่ะยาย
และให้ยายภูมิใจเราว่าเราร้องเพลงได้นะเรา สามารถ ทำความฝันเราขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋ออยากให้ยายเห็น อยากให้ยายภูมิใจ ปลื้มเลยไหม
ปลื้ม
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ยายได้มาดูเขาแบบร้องเพลงอย่างเป็นทางการ
เนี่ยเป็นครั้งแรก จ้ะ
แล้วทำไมเขาอยากให้ยายไปดูรู้ไหมครับ
คล้ายๆว่าอบอุ่นนะมีแต่ยายคนเดียวอ่ะ ไม่มีใครเลยในชีวิตเขาเองอ่ะ มีแต่ยาย บางทีพวกป้าพวกอะไรเขาก็ว่าแหมรักจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้โถฉุยไม่มีใครมีแต่ยายคนเดียว นอกจากนั้นก็ไม่มีใครรักเขา มันไม่มีใครสนใจ
เวลายายดูเขาแล้วยายปลื้มใจใช่ไหมครับ
ปลื้มน้ำตาไหล
นั่นแหละครับเหตุผลที่เขาอยากให้ยายมาดูล่ะครับ
3 ทุ่มแล้วยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ
ก็ อันนี้ว่าจะไม่กลับบ้านนะ ว่าจะไม่กลับ เพราะว่ามันมีงานยังต้องทำอีกเยอะเลย แล้วก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะขับรถกลับบ้าน
ปกติอาจารย์จะนอนค้างที่ห้องสมุดบ่อยไหมคะ
ก็ช่วงนี้บ่อยมากถ้าช่วงที่งานยุ่งๆ
ทำงานเยอะขนาดนี้ด้วยนะคะเวลาพักเราน่าจะได้พักแล้ว
จริงๆเคยมีครูบางคนเขาพูดนะคะเขาบอกว่า ทำไมพี่หญิงต้องทำงานเยอะขนาดนี้ เขาก็ห่วงอะนะคะเขาพูดเพราะว่าเขาห่วงสุขภาพแต่ว่าพี่อึ่งบอกเขาว่าบอกไม่ต้องห่วงพี่หรอก ไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยคือชอบ มันเป็นสิ่งที่ชอบพอเวลาถ้าพี่ทำสมมติพี่ทำงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพี่จะมีความสุขมาก พี่ก็จะไม่กังวลไม่อะไรแต่ถ้าวันนี้พี่ต้องขับรถกลับบ้านพร้อมๆกับงานยังค้างอยู่บนโต๊ะเนี่ยพี่จะรู้สึกไม่สบายใจ
บางวันที่อาจารย์ที่แม่เอิงเขาจะทำงานดึกหน่อยก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนเขาครับ
อาจารย์อึ้งทำงานดึกทุกวันเลย
ก็เกือบทุกวันเลยครับ ก็งานแบบเยอะมาก <laughs> ก็เลยแบบช่วยเขาด้วยอะไรอยู่เป็นเพื่อนเขาด้วยครับไม่มีเพื่อนนะครับ
แล้วก็นี่กลับบ้านดึกๆแม่ไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าครับ เพราะว่าก็มาแม่เขารู้ว่ามาช่วยแม่อึ่งอะครับ ก็แม่เขาก็เลยอนุญาตให้มา
ก็ทำไมแม่เขาไม่กางเองอ่ะ
ก็ <laughs> อันนี้แบบ มันเป็นเรื่องแค่จิ๊บจอยครับเพราะแม่เขาต้องแบบทำงานแบบที่งานเขาค้าอยู่อะครับ บางครั้งเขาก็ไม่ใช้บางครั้งเขาก็กางเอง แต่ส่วนมากเขาจะให้ลูกกางเอง
แล้วโจ้กางเต็นท์มานานยัง
<laughs> โอ้ก็3 ปีแล้วครับ
คนคนคน